สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลองวันนี้ก็ มาทักทายครับวันนี้แวะเอาของฝากมาให้อาจารย์ทูลกับนกครับลูกนกเจ้าดีโดครับ เมื่อก่อนอยู่กับแก ว่ามันคูดีครับแต่ว่าเสียงมันไปครับเลยว่าจะเอาไปผ่าแม่ป่า ได้มาหนึ่งชุดครับพี่น้อง ก็เลยเอามาให้เลี้ยงดูก่อนครับผมไม่มีกรงขึ้นแล้ว เอาครับไปชมกันครับผม ครับวันนี้ก็ได้เอานก มาฝากอาจารย์ทุนครับอันนี้นกเลี้ยงนะครับเนี่ย ปล่อยได้ตามธรรมชาติ <laughs>
มึงก็
เอา
เอาไหมเอาไหม เอาหน่อย มันเอาติมันสู้ติ สู้มันนี่
ปิ๊กเกี่ยวของ
ติดคักเลย ติดแม่งว่า หากวนมู หากวนตัวนั้นหากวนตัวนี้ไปแล้ว ไม่เห็นเขาหรือคือคนเนี่ย น้องมัน กดจีนนี่อะไร มันก็บินหาเล่นตัว เฮ็ดตัวแม่บ่มาบัดนี้ เอ๊ะ บ่ดาว
นี่ครับนกเอามาให้อาจารย์ทุนครับ ไม่รู้จะเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อ้าวว่า
ชุดแรก ก็คือ
พูดแล้วหน้าตามัน
ออกมาสองนะพี่น้องแต่ว่า ตัวรุ่นตัวพี่อ่ะโดนพ่อเหยียบตัวนี้ตกรัง <laughs> อยู่ใต้ถาดผมก็เลยหยิบมาให้ ตัวแม่ป่าแม่ตัวหนึ่งเลี้ยงจนโตครับ เนี่ยกระหม่อมนี้ยังหัวฉีกอยู่เลยนะ โดนพ่อจิกมั้ง หัวแตกตั้งแต่เล็กตั้งแต่ 4-5 วัน ก็เลยจับให้แม่ป่าเลี้ยงครับ แม่ป่า อันนี้รุ่นพี่ ตัวแม่ป่าตัวหน้าขาวไอ้พ่อขาวนี่ตัวหนึ่งเอามาให้อาจารย์ทนนี่ อันนี้สีป่าเลยครับ อันนี้สีป่าเลยจมูกไม่รู้เป็นไร นกไม่ดิ้นนะน่าจะ ดันกรงหน่อยมั้งเนี่ย
ตัวพุ่นตัวพุ่น
ฮะ
ตัวพุ่น
เอาตัวนี้รุ่นน้องไม่ใช่บ่
หกกุ๊กตัวนี้
หัวกุ๊กบ่อ๋อบ่แม่นสิ ได้อีกตัวหนึงนี่นะ
ตัวพุ่นอะไร
อ๋อ
ไม่ดิ้นหรอก
นี่ตัว รุ่นน้องที่ผมกำลังฝึกครับรุ่นพี่ ตัวหนึ่งกำลังฝึก น้องเจ้าหลีตรงเฮียครับนี่น้องเจ้าหลีตรงเฮีย
เฮียจังเฮีย
แล้วก็มีไอ้หน้าขาวอีก2ตัวกำลังจะฝึกรุ่นพี่ของตัวนี้2ชุดก่อนหน้านี้ มีแต่ของแท้นะครับพี่น้องเนี่ยครูคนครับที่หนึ่งเลยครับค่ายนี้ ไม่มีครับว่าไม่มีครูคนตัวไหนเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ ตัวนี้ปล่อยเล่นนะครับเนี่ยตัวปล่อยเล่นตะกี้ครับปล่อยได้ครับพี่น้องไม่มีออก ปล่อยได้ครับแกปล่อยเล่นอยู่ตะกี้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นนกอาจารย์เพิ่มมากับอาจารย์เพิ่มมั้งเนี่ย น่าจะ นี่แหละครับ มีของไปแลกเปลี่ยนกันมามั้งเนี่ยตัวนี้ ลูกของไอ้ อะไรนะไอ้ไผ่เหรอ ลูกของเจ้าไผ่ครับของเจ้าไผ่กับอาจารย์เพิ่ม มันก็น่าจะเป็นลูก คงผสมก็น่าจะเป็นไอ้ดีโดไอ้สปินเตอร์ ข้างในนะครับ แล้วก็มีไก่ ป่านะพี่น้องไก่ป่าไก่ป่า อันนี้ไก่ป่า ไก่ป่าจากสกลนครอันนี้ลูกมัน อันนี้แกว่าจะตีเดิมพันกับ อาจารย์พิทักษ์ยาเส้นอยู่ไม่รู้ว่า จะตีกินอะไรกันไม่รู้ พอดีผ่านมาครับเอาลูกนกมาให้แล้วก็ว่าจะไปต่อพรบรถครับพี่น้องขาดมาหลายเดือนแล้ว ก็เลยแวะเอาของมาฝากอาจารย์ทูลด้วยครับ
จองคิวหรอ
บ่ได้ตองเด้
ออนไลน์
ตัวพรบสิไหมก็อยากถืออันก็ไปต่อเลยได้เลย เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
นี่จะไป นี่แต่นั่นมาเลย